อุ้มลูกขายของ <laughs> โอเค
สู้ตาย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านกระถางของน้องเบนนะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางกันเนาะเบนเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเค ตัวนี้นะคะจะเป็น
กระถางพลาสติกค่ะ
เป็นแบบนี้
พร้อมจานรองมีรูระบายน้ำ
มีรูระบายน้ำ
ใช่ค่ะ ตัวจานรองตรงนี้จะถอดได้
อ๋อมันอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะหมุนออกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันเป็นจานรอง
ใช่ค่ะ จานรองในตัวตัวนี้ก็คือจะแบบกันมดขึ้นกินรากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วดีไซน์ด้วยดีไซน์นะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นกระถางแบบนี้ประมาณนี้
เขาชื่อว่ากระถางทรงเบลล่า ใช่ค่ะ
น้องเบลล่า
เบลล่า
น้องเบลล่าน้องเบลล่านะ ชุดละ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ชุดละ120 บาทค่ะ
120 บาทก็คือรวมขาไปด้วยไหม
รวมขาด้วยเลยค่ะ
นี่นะคะ ชุดนี้120 บาทใส่ในกระถาง5นิ้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ไซส์กระถาง5นิ้วนะคะ
ไซส์กระถาง5 นิ้ว
นี่ ชุดนี้นะคะ ไซส์กระถาง5นิ้วนะ
ค่ะ
120 บาทนะคะ อุดหนุนน้องได้นะคะ
แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากได้แค่ตัวกระถางอย่างเดียวเราขาย
นี่
40 3ใบร้อย
นี่ถ้าเป็นกระถางอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะถ้ากระถางอย่างเดียว40 บาท
ค่ะ3 ใบร้อย
3 กระถาง100 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์5นิ้ว
ค่ะ
มีไซส์5นิ้วนะ แล้วก็มีไซส์
แล้วก็มีไซส์7 นิ้ว7 นิ้วจะหมดแล้ว <chuckles> ใช่ค่ะ
7 นิ้วนะคะ 7 นิ้วนะคะนี่เป็นกระถางขาวแบบนี้ทรงมินิมอลนะ
ก็ใหญ่ขึ้นมาแต่ตัวนี้กำลังพอดี
นี่
ขายดีมากค่ะ ตัว 7 นิ้ว
นะนี่ไซส์7นิ้วกระถางนี้
62 ใบร้อย
2ใบร้อยนะเบนนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
จะเป็น9 นิ้ว
ปึ๊บ นี่9นิ้ว
มีสีฟ้า สีเขียว สีขาว 9 นิ้วนี่จะมีหลายสีหน่อย
พาเทลมากเลย
พาเทลสวยมากเลยค่ะ สีเขียวก็ขายดี
พาเทลมากเลย160 บาทจ้าอันนี้นะคะ160
ใช่ค่ะ
บาทนะ นี่นะคะ เป็นโทนแบบพาเทลเนาะ
สวยมาก
น่ารักน่ารัก ถ้าเป็นแบบอย่างนี้ก็คือนัดรับที่ตลาดได้เนาะเป็นอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรดินเผานะ
เบาพลาสติก ได้ ดินเผาค่ะ ดินเผาทรงเบลล่า ก็คือคล้ายๆทรงนี้เลยค่ะเป็นทรงนี้เลยแต่ว่าแค่มีจานรอง
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาจะมีจานรอง แต่คือพลาสติกเขาจะมีจานรองในตัว ถ้าเป็นดินเผาก็จะเป็นจานรองแยกแบบนี้ค่ะ
นะ นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นไงคะ อุ้มลูกขายของ <laughs> สู้ตาย
สู้ตายค่ะ <chuckles>
โอเคนะ เป็นกระถางทรงเบลล่า
ใช่ค่ะ มีเบลล่าแล้วก็ทรงกระบอกนะคะ ลูกค้าใบละ150 บาทเบนให้เท่ากันเลย
โอเค โอเค
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบโหไซส์ใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่เลย 12 นิ้ว
อันนี้ส่งได้นะคะทุกท่าน อันนี้ส่งได้นะ
ส่งได้ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นชุดอันนี้
ทั้งชุด 250 บาท ได้ขาตั้งไม้ด้วยค่ะ
นะ 250นะ ได้ขาตั้งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ทั้งชุดเลย
อันนี้ค่ะ อันใหญ่เลยอันนี้
อันนี้220 บาท
นี่ 220สตองไปไหน
มีขาตั้งด้วยนะคะ
<laughs> ลูกค้าถาม
ครับผมลูกค้าต้องช่วยแล้วค่ะซื้อ
<laughs> อันนี้เท่าไหร่ น้องเบนอันนี้เท่าไหร่
220 ค่ะ
220 นะนี่นะคะ
ค่ะ เฉพาะไลน์นี้นะคะ หน้าร้าน250
หน้าร้าน250เด้อ อุดหนุนหน่อย
ค่ะ
อุดหนุนหน่อย
หลับ
<laughs> หลับเลยอ่ะ
ใช่ค่ะมีจานรองแล้ว
แม่มันอุ้มหลับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาจะมีไอ้ตัวขาตั้งไม้ตรงนี้ค่ะ
ไหนอ่ะ นี่ มีเป็นแบบขาตั้งก็มีเนาะเบนเนาะนี่
ทั้งชุด 50
นี่นะ
ใช่ค่ะ
350
350 ใช่ค่ะ
เก๋ๆอุ้ยแบบนี้ค่ะตั้งยาวก็มีเด้อ
ค่ะขาตั้งยาว
อันนี้เบนก็ส่งแน่เลยแล้วก็ให้เขาประกอบเองเนาะ
ส่ง ใช่ค่ะ
เออได้
มันประกอบเองได้ประกอบไม่ยากใช่ค่ะ
แบบนี้ เก๋ๆหมุนน็อตอย่างเดียว นะคะอันนี้เป็นชุด
<laughs>
gift set อะไรเนี่ย
gift set วาเลนไทน์ค่ะ
นี่นะคะ gift set วาเลนไทน์
199 บาทเป็นสบู่นะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะไม่ใช่พลาสติกเป็นสบู่ใช้จริงได้ค่ะเด็ดใบแล้ว
เดี๋ยว อุ๊ยเดี๋ยว
เด็ดกลีบแล้วก็เอาไปล้างมือได้ <laughs>
ค่ะ ไอเบน <laughs> เดี๋ยว
เอาแบบว่าลูกค้าแบบ
หลอกเลย เดี๋ยวเธอ
ลูกค้าถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงเด็ดกลีบแล้วก็ไปล้างมือได้ค่ะลูกค้าใช่ค่ะเป็นสบู่กับตุ๊กตาค่ะ
อ๋อ อืม
ชุดละ 199 บาทมี4 สี
อันนี้ก็เป็นกระถางแคคตัสเก๋
ใช่ค่ะ แคนตัสค่ะเป็นเซรามิก ใบละ25 บาท
ๆมีเพจไหม
มีเพจค่ะ
ชื่อเพจว่า
ร้านกระถางต้นไม้อยู่สบายค่ะ
ร้านกระถางต้นไม้อยู่สบาย
ใช่ค่ะ
นะคะอุดหนุนน้องได้นะคะอุดหนุนน้องได้ค่ะน้องสู้ <laughs> โอเคขอบคุณมากจ้า
สู้ตายค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะฝากร้านหน่อยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอเคนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมา